สวัสดีครับผม เจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมายืนอยู่พื้นที่ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมมาส่งรถให้ ลานปาล์มของ นกกรงหัวจุกนะครับของเฮียวิรัต นะครับ ก็ รถที่ท่านต้องการก็คือมีเลือกอยู่สองรุ่นนะครับ มีรุ่น แอล ดับเบิลยู หนึ่งแปดหก เอฟ วี นะครับ แล้วก็ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค นะครับ แต่สุดท้ายมาตัดสินใจเลือกรุ่น แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เค นะครับ ยกสูงจากพื้นได้ สี่จุดห้า เมตรนะครับ ก็ งานของท่าน จะใช้งานหนักหน่อยนะครับ นี่เลย ไม่ได้หนักครับของเบานะครับ ก็คือ ทลายสับนะครับ แล้วก็รับซื้อปาล์มนะครับ ลดกำลังลงนะครับ ท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับ โทรมาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ก็ปกติผมดูแลพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่วันนี้ก็ล้ำมาประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาคใต้เหมือนกันนะครับ ก็เดินทางไม่ไกล ปกติผมจะอยู่สุราษฎร์ชุมพรอย่างเงี้ย นครนะครับ แล้วก็พัทลุงกระบี่นะครับ หรือทุกพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดบวก ประจวบนะครับ หรือทีมงานอื่นใดอยู่จังหวัดไหนก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมมีทีมงานให้เข้าไปหาท่านถึงที่ทุกจังหวัดเหมือนกัน ถ้าผมไม่ได้ไปเองผมจะส่งทีมงานไปนะครับ ก็ โทรมาที่ผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผม เจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามใน เพจนะครับ ในเพจนะครับ แล้วก็ YouTube รวมถึงติดตามในไทม์ไลน์หรือในไลน์นะครับ ก็ทีมงานท่านใด add ไลน์หรือ บวกเข้า YouTube นะครับ เข้าไปเป็นเพื่อนผมใน YouTube ได้เลยนะครับ เวลาผมลงคลิปจะได้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ หรือในเพจในไลน์ก็ได้หมดนะครับ member ก็ขึ้นไลน์นะครับ ถ้าท่านใดปล่อยฟรีเรื่องไลน์นะครับ อัตโนมัติก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็ ของไลน์นี่คือจะมีของพี่เจนแก้วคงนะครับ หรือเจน XCMG OCR Thailand นะครับ ก็ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็ ที่เข้ามาชมทั้งปัจจุบันและก็อนาคตนะครับก็ ตอนนี้ หลายท่านนะครับอยากเห็นข้อมูลนะครับก็ผมส่วนใหญ่ผมจะด้นสดนะครับ ผมไม่ตัดต่อคลิปนะครับลง YouTube นี่คือคุยสดๆนะครับไม่มีตัดต่อนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะครับก็ ข้อมูลแต่ว่าท่านใดต้องการข้อมูลที่แน่นอนนะครับ โทรมาผมที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกนะครับ ไม่สะดวกคุยนะครับเซฟเบอร์ขึ้นไลน์ติดต่อผ่านไลน์ได้เลยนะครับ แต่ผมอาจจะขอเบอร์ถือมือถือนิดนึงนะครับเผื่อไว้ติดต่อส่วนใหญ่คือผมจะไม่โทรคุยนะครับก็โทรคุยก็ต่อเมื่อท่านต้องการรถของเราจริงๆเราจะคุยกันผ่านเฟซผ่านไลน์เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ ดีครับโดยรวมครับ นี่ฮะ หาเจอแล้วครับหงแดงนะครับนี่เจ้าของอยู่นี่ครับ ของเยาวิรัตลานนกกรงหัวจุก พื้นที่อำเภอ บางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับสวยนะครับ แล้วก็อีกคันเพย์บอยนะครับหน้าสวยสวยสวย นะครับ อ่าตัวไปนี้จะยืนมาอยู่คู่กับ แอล ดับเบิลยู สอง สอง ศูนย์ เค นะครับ เป็นรถตักของ XCMG นะครับที่ นำมาจำหน่ายโดย OCR Thailand นะครับเป็น ผู้ถือลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับก็ ทีมงานท่านใดนะครับสนใจรถตัก หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับโทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยและก็ หากไม่สะดวกโทรก็เข้าไปติดตามใน เฟซ นะครับในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับ YouTube เจน XCMG OCR Thailand นะครับเจนภาษาไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษจะเป็น XCMG OCR Thailand นะครับก็ เข้าไปในช่อง YouTube นะครับแล้วก็กดค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อผมได้เลยนะครับก็เข้าไปติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านไม่ซื้อเองไม่เป็นไรนะครับจะได้ดูข้อมูลไว้เป็นข้อมูลนะครับ ผมเข้าสเปครถรุ่นนี้นิดนึงนะครับ แอล ดับเบิลยู สอง สอง ศูนย์ เค นะครับเป็นรุ่น ตัวนี้พิกัดตัวเขาเขาเองนะครับขนาดเจ็ดตันนะครับ ล้อขนาด สิบหกนะครับเจ็ดสิบ ยี่สิบนะครับเป็นล้อวงล้อประมาณยี่สิบนิ้วนะครับล้อเท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับแล้วก็ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ น้ำหนักรถอยู่ที่เจ็ดตันนะครับ ยกสูงจากพื้นได้ สี่จุดห้า เมตร จนถึงไอ้ข้อต่อบุ้งกีตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ครับ พื้นนะครับพื้นนะครับพื้นยกสูงไปจากจุดนี้ยกสูงสุดได้ สี่จุดห้า เมตรนะครับแล้วก็ บุ้งกีก่อนเสริมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับเสริมแล้วก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง คิวนะครับแล้วก็ ตักได้ครั้งหนึ่งถ้าเป็น ใยสับประมาณนี้ก็ของเบาหน่อยก็จะประมาณสักสี่ร้อยกิโลนะครับถ้าตักปาล์มก็ประมาณอยู่ที่ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลนะครับก็ คำนวณแล้วกันนะครับว่าในรถหนึ่งพ่วงเนี่ย เราต้องตักกี่ครั้งนะครับก็สามารถรถรุ่นนี้นะครับไม่ต้องมีผลต่างระดับในการตักก็ได้นะครับถ้าเป็นรถสิบล้อ แบบลิเวอร์พูล อันนั้นก็ สูงจากพื้นตามกฎหมายอยู่ที่สี่เมตร นะครับฉะนั้นเรายังมีผลต่างอยู่ให้ห้าสิบเซนนะครับตัวนี้ยกได้ สี่จุดห้า เมตรก็ ถือว่ายกได้พอดีโดยที่ไม่ต้องมีพื้นต่างระดับนะครับแต่ถ้ามีสักนิดนะครับเราก็ยกได้สบายขึ้น กำลังรถก็ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รถตักรุ่นนี้นะครับมีกำลังอยู่เก้าสิบแรงม้านะครับ แล้วมีแรงบิดอยู่สาม ร้อยนะครับสามสิบสองนิวตันเมตรนะครับก็คือให้แรงบิดมาเยอะนะครับรถรุ่นนี้นะครับก็รถรุ่นนี้บอกตรงว่า ก่อนอย่างนี้ลูกค้าสนใจตัวหนึ่งแปดหกนะครับหนึ่งแปดหกแต่ลูกค้าบอกว่าเขาอาจจะสตาร์ท slow ทั้งวันตัก ใยสับบ้างตักปาล์มบ้างอาจจะใช้วันประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับผมก็เลยแนะนำ แอล ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ดีกว่านะครับเพราะความต้านทานของเครื่องจะมากกว่านะครับทนกว่านะครับ และก็อัตราการสิ้นเปลืองก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ รถรุ่นนี้สามารถใช้แบบ พักคนไม่พักรถได้นะครับคือใช้งานหนักได้สบายนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้ของเรานะครับได้การ รับประกันจาก โอ ซี อาร์ นะครับก็คือรับประกันหนึ่งปีหรือ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็ ช่างของเรานะครับจะเข้ามาตรวจเช็คให้ทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนถ่ายทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับก็ ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับแล้วก็ การรับประกันเนี่ยช่วงรับประกันเราก็เข้าให้ทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับหลังจากหมดระยะรับประกัน เราก็เข้ามาเช็คให้ทุกสองร้อยห้าสิบชั่วโมงเหมือนกันนะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะ นัดเราเข้ามาหรือเปล่าเพราะเรามีทีมช่างอยู่ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับก็คือ อยู่ทั่วเมืองไทยก็ประมาณห้าสิบทีมนะครับก็ ภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานมีหมดทุกที่นะครับแล้วก็ฝ่ายขายเราก็มีทุกที่นะครับ หรือทีมงานท่านใดติดต่อผ่านผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หกนะครับ เรื่อง spare part อะไรเราก็มีให้เต็มที่นะครับ แล้วก็รถส่งมอบเราก็ส่งเองนะครับนี่ ทีม service นะครับรถช่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกจังหวัดทุกภาคนะครับ จะมีเบอร์โทรนะครับนี่เลย หากทีมงานท่านใดหาเบอร์โทร ติดต่อช่างนะครับช่าง นะครับแล้วก็แจ้งอะไรนะครับฝ่ายอะไรสอบถามเรื่องอะไร ติดต่อมาได้เลยนะครับ XCMG OCR Company Limited นะครับนี่เลยครับ ก็ คลิปนี้ผมจบแค่นี้ก่อนนะครับทีมงานท่านใดนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมโทรมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับ ทุกท่านที่แนะนำรถเพิ่มเติมหรือดูคลิปของผมเพิ่มเติมนะครับขอบคุณมากครับผม